สวดค่ะ
โอ้ยยางตายออกตอนนี้
ฮะ
ยางตายออก
มาโพดมาเกินแท้อ่างตะวันลานแม่เจ้าของ
อ่างแต่ว่าร้านแม่แต่ของเลนเอาเลนเอาวะติ
เออ
เลนเกินค่าจ้างเลนเกินราคาแต่ว่าก็ขอบคุณแม่ก้อยนะครับผมขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับที่ให้เกียรติกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ได้มาพบพ่อพี่น้องในค่ำคืนนี้ครับผมและขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสุขุสุคนที่มาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในมือนี้ครับผมสำหรับมือนี้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขออำลาผ้าจากพี่น้องไปก่อนขอบคุณครับ
โอ้ ย
กูหือทะเบียนสุดขึ้นมาว่าหันนี่
เอาว่าเป็นฟาวเนาะ
ว่าได้ฟ้าวว่าได้ฟ้าว
เฮากลับบ้านมาแม่นติ
ว่าฟ้าวคันว่าแม่นล้านแม่มึงมาเลยมาเล่นเดี๋ยวพอไม่มาเดี๋ยวมื้อนี้
บ่แม่นดอกเจ้าของขึ้นมาเว้าเอาเว้าเอาเต้นเอาเต้นเอาแล้วพอเบิ่งว่าลูกน้องสิมีให้เมียอย่างเดียว
เออ มิแต่จะไปหารองกูว่า
เอ้ย
อัน
เจซี
จ้า
มามือนี่อีสานลำซิ่งมือนี่แหม เบิ่งมีแต่คนพูดดีๆมีแต่คนพูดตาฮักตาฮัก
ใส่เรานี่เปิดไฟให้เบิ่งขนาดก็ไม่เห็นหง
ผู้หญิงกับมีแต่คน
ไอ้เปิดไฟในไอ้มันมืดมันเหลียวบ่เห็นหน้ากัน
สวยๆเปิดไฟแน่เปิด
เออ
โอปาด
เป็ด
พุ่น
ผู้หญิงกับมีแต่ผู้สวยๆผู้น่ะผู้น่ะ
เออ
ผู้ชายกับมีแต่ผู้หล่อ
ใส่เรานี่
ครับ
ๆกระเทยกับมีแต่ผู้งามๆโดย
เออ
โอ้ย
เฉพาะผู้ชายนะแม่
เป็นไหน
นั่นแม่ร้อนๆหน้าขาวๆหัวตั้งๆผู้น่ะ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  ข้าเจ้ากินอย่างข้าเจ้าคือผ้ากันรอแท้
เจ้า
มึงจะงูว่าเขากินหยังมาที
อยากรู้
พวกนี้เขากินกันเองตัวเขาได้รอ
วาย
ว้าย
กระเทยกับมิตรผู้งามๆว่าสั่น บัดผู้มาน้ำกันก็คือพูดแม่น้ำโขงแก
อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องอนุรักษ์ไว้
ที่แรกกูก็งามอยู่ดอก รถตู้กูจอดอยู่แก่ไหนกูแก่ตะบางก็ว่าพอกูเลยมือหูน้ำฝาผนังมาตัวตากูนี่แล้ว
เมาไปออกเมาไป อย่าเมากว่าบ้านกว่าเมืองเขาไร สิบอกให้กินเราหลายมันบ่ดี
เออบอกมาเนี่ย
ผู้ยิ่งกินแล้วสิเป็นจังหนึ่ง
เป็นไหน
ผู้ชายเรากินเราแล้วก็สิเป็นจังหนึ่ง
บ่คือกันตี
กระเทยกินเราแล้วก็สิเป็นจังหนึ่ง
เป็นจังไหน
โดยเฉพาะกระเทย
เออ
กินเราแล้วชีพจรลงขา
โอ้
ย่างไปโต๊ะนั่นโต๊ะนี่ จะได้ก็ย่างออกนอกร้าน
มึงยางไปรถแท็กซี่ตามมึงตายแล้วกระเทยนั่น
พัดว่าไปเรียนไหม พัดว่าผู้ชาย
เป็นไหน
ตีกันแล้วแถวยุบานเฮาสิเป็นตีกันเนาะ
โอ้ภาษากินเหล้าละตีกัน
อยู่นี่กับสิมวนอย่างเดียวแต่ว่าผู้ยิ่งนี่สำคัญ
แมนค่ะ เป็นไหนอีก
มันเป็นจังสี่ผู้ยิ่งเนี่ยฟังดีๆฟังดีๆจอกหนึ่งหูสั้นสองลองจอกสองหูสั้นทีลีจอกสามหรือว่าจอกสี่
ฟัง สิพาฮีไปแย่งแหว น
โอ้ย
ใหญ่เคยเป็นตลาด
ไปแย่งแวนเสียพ่อย่านของเจ้าของดีอยู่
ตะกี้ยุสนามหลวงใหญ่ยุโกขามเขาสีใหญ่ว่าสันใหญ่ดีใจว่าสัน
โดยเฉพาะหัวโปกหัวโปกเกทั้งหลายไม่ได้พูดรอๆเจซีแต่ว่ามีหลายประเภทเด้
แมนค่ะ เป็นแบบไหนเนี่ย
โดยเฉพาะเกนี่ ไอ้นี่รอๆหน้าตาดีทุกคนนี่
เออเป็นคนตาหักตาหัก
มีหลายประเภท
นี่แบบ
อย่าซี่มั่วอย่าซี่มั่วซี่มันถือกมอง
พี่
อย่า ห่วยผู้ชายคัก
ประเภทที่หนึ่ง
เป็นยังไงคะ
ไป
เกมีหนวดชอบแตกสาว เกผมยาวชอบเป็นฝ่ายลุก
ว้าย
เกอ้วนปุกลุกชอบเรียกตัวเองว่าหมี
อุ้ย
เกหน้าผีมักมีดีที่หุ่น เกบอลงทุนสิบอได้แฟนหน้าตาดี
กว่าแล้ว
แต่ว่าเกมีเมียเป็นสนี่ที่มักลอยหนีไปแลนไม้
เบา
เอาขอเสียงเกมีเมียหน่อยเร็ว
เออ
โอ้ มันอยู่ไกลๆเขา
บ่เด้อกูเป็นผู้ชาย
โอ้ยกูเงินประไซอันนั้นอัน เดี๋ยวเดี๋ยว ให้กูฝากความไปหาเจ้าของร้านมึงเนี่ย
ฝากไปว่าจังไหนเรายืนอยู่ทั้งหลังพุ่น
อันก้อยก้อยก้อยยังกันแหม
เจ๊ก้อย
เออ
เดี๋ยวเอาไหม บ่ให้ว่าซื้อนี่ว่าซื้อไหม
ซื้อไหน
แม่ก้อยรุ่งทิพย์สอนจันเกต
แม่ก้อยลูกทีมอ๋อตัวเต็มยศเลยตี
บ่ขันเว่าซื้อนี่มันมีซื้อคือกันแหม่บ่อยากให้เว่า
โอ้
ฝากคุณแม่รุ่งทิพย์สาว
เอาฝากคุณแม่ลูกทิพย์ไปแล้วกันเด้อทั้งหลังศิลปินไม่เห็นแคบคักแน่แท้ทั้งหลังไม่เห็นแคบแท้ สิต่อทั้งหน้าทั้งหลังสิมาต่อเนี่ยตี
บ่แมนบ่ได้เฮ็ดแคบ
เป็นหยัง
ถามว่าแม่ก้อยนี่สิถือเอาเบิดก็ได้แถวพระรามเก้านี่
ที่
เขาพอขาย
บอกสิบอกวิธี
เพียงไหน
วางไหน
ให้แม่ก้อยย่างไป
ครับ
โอ้ย
ถือปืนไปน้ำที่ขายบ่วางสิ
โอ้ยมันติดต้นโพ
โอติม ติดทิ้งศักดิ์สิทธิ์มึงสิ
เจ้าเฝ้ามากินเหล่าซอยกูสักก้อนนี่
นี่ยัง
เอากินรถผู้ใดขี่ไล่ก็มูนั่น
เอาผู้ใดสิสูก็มูเอาไปดู
สาธุเด้อ กูกินมึงเดียวนี่มึงอยากกินกูขึ้นนะ ขอบคุณพี่โจนะคะ น้ำก็มานะหาเด็กใส่มึงเลย
สุยาวากุบลูเด้อว่าสูเป็นผัวกับเมียกันนั่น
กูสิบอกตำรวจดิ
ขอบคุณแม่ลาตีนะครับผมแม่ลาตีเพชรบูรณ์เด้อ
จักน้อยกับสิว่าบวมเราได้ปะนี่ จักน้อยกับสิว่าบวมเรา
โอ้ย
แต่ยินอยู่เด้จมมานำทาง
ละ บอกพอมึงเนี่ยว่าผัวเมียเฮียนดอกกูสิอยู่นี่
สิอยู่นี่
คือกูจะได้ผัวไปหนานี่ละ
สิอยู่นี่สิเอาผัวไปนะสิว่าเป็นลูกแม่ก้อย
เออ
เอออยู่นี่ซะ
ยายให้คอยอยู่น้ำบ่ ไปใส่หนีก้อนได้เกียรติเสียนถ้าได้ใส่หนีอยู่ว่างอยู่ เฮงอยูดวนเฮงเป็นหนีหลายว่องมาล่ำแหม่
คือว่าเว้าพื้นหัวหน้าก็นั่งรถตู้มาน่ะนะ
กูไม่ได้เว่าพื้น กูว่านั่นเป็นอย่างคือจมคักจมเนี่ยแท้ บ่อีเวตัวเล็กน้อยแต่ย่ำซ้อมบังคับเขาบังคับเขาตื่นแต่ตี 4ผมเลยตื่นมาอย่างตี 4กูอยากหูจัก
ตื่นมาอย่างปะนี่เอา
ถ้ากูเรียนไพ่กูเรียนไพ่ฮอดตี 3เลยมาบอกกูตื่นตี 4อยู่
แล้วไปเรียนเฮ็ดหยังเขาว่าจะบอกให้ไปเรียนไพ่เขาบอกให้พักผ่อน
กระพักผ่อนสมองของกูวิธีพักผ่อนกูทุกคนมีวิธีพักผ่อนกันและกัน
คือว่าหัวหน้าเลี้ยงบ่ดีคือใครเอาใครเอาแท่นี้ไหม
เลี้ยงบ่ดีหัวหน้าเลี้ยงบ่ดีแต่ว่ากินข้าวแซ่บบ่ซื้อ
อยากเต้ยละบ่เอาจัดให้ไปก่อน
เอาไปเลยสิเอาไปมึงไปทางกูจะบ้า
ฮะ เอาเขาสิเต้ยยาวๆที่พระเอกนางเอกครับขอเชิญครับหน้าเวทีครับผม
เอาเชิญพระเอกนางเอกขึ้นมาก็แล้วกันค่ะ